สุขสำบายดีพี่น้องป้องปายครับ สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องเข้าสู่ ร้านบันเทิงซาวด์อำเภอเมืองมหาสารคามวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ครับผม <laughs> อากาศหนาวๆพี่น้องอากาศพี่น้องบ้านพี่น้องหนาวคือบ้านข่อยบ่ <laughs> หนาวคือสารคามบ้านข่อยบ่ นะครับผมมาแล้วฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ ออกจากผ้าห่มกันไปเนาะ ออกจากผ้าห่มกันไป ออกจากผ้าห่มแล้วก็มาเด้อ มาซื้อเครื่องเสียง ร้านบันเทิงซาวด์ครับอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ มาแล้วนะครับผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งผู้น้อง ผู้หนึ่งผู้น้องมาแล้ว <laughs> อำเภอเมืองมหาสารคาม ร้านบันเทิงซาวด์ซื้อขายแลกเปลี่ยนเครื่องเสียงทุกชนิดนะครับ พี่น้องมีเครื่องเสียง อยากมาค้ามาขาย กะ อ่าเข้ามาที่ร้านบันเทิงซาวด์บิละนะครับอำเภอเมืองมหาสารคามอยู่บ้านหนองแวงอยู่บ้านแวงนางครับ ตรงข้ามปั๊มปตทแวงนางนะจ๊ะหลายคนก็ว่าเทิงคือบ่เห็นไลฟ์สดจักเที่ยพะนะไปก็ยากยากเด้บ่ยาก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 อีหยัง ยากอยู่หมดปีซีสัตว์ <laughs> เอาสวัสดีสี่ท่านครับมาแล้วกดแชร์กดไลค์นะครับ อ่า มื้อนี้ข่อยมีเสื้อมาแจกเลยพี่น้องข่อยมีเสื้อมาแจก มาแจกสำหรับผู้ใดซื้อของกับร้านบันเทิงซาวด์นี่แหละโปรโมชั่นใกล้ๆสิ้นปีใกล้ๆสิ้นปีเขาจะมีเสื้อแจกทุกทุกทุกตัว นี่เป็นเสื้อ เอฟ เอ ผู้ใดซื้อเสื้อซื้ออ่าผลิตภัณฑ์ เอฟ เอ ผลิตภัณฑ์ เอฟ เอ เขาก็จะมีเสื้อแจกให้ นี่ผู้ใดซื้อของใหม่มีเสื้อแจกมีสติกเกอร์ให้พร้อมงามเด้ นะครับผม นี่อยู่ที่ร้านก็มี ของ เอฟ เอ ผู้ใดใส่เสื้อ เอฟ เอ เท่จุย จุยขนาดเด้เขาหูว่า นี่แหละ คนนี้แหละ ใส่เสื้อ เอฟ เอ ผู้เด้ กินมากินลาบอ้ายห่วย โอ้ยสะไครเลยไปซะว่าหัน ว่าหันไปฮอดไข่นะหัน สะไครเลยไปหาซะ <laughs> คันเว้าเรื่องก้อยละโอ้ยแซ่บซะเด้นะครับ นี่แอมสัญชาติไทยใช้ เอฟ เอ พะนะเพิ่นว่า นี่เด้อนะครับ เสื้อ เอฟ เอ ซื้อ เอฟ เอ แจก เสื้อ ซื้อดอกลำโพงก็แจกเด้ นี่ข่อยเฮาจะได้มาวัน เพิ่นส่งมาให้เสื้อ พี อาร์ ผู้ใดซื้อดอก พี อาร์ โปรโมชั่นช่วงนี้พอยค่อยได้มาสิบตัวแค่นั้นเอง เพิ่นให้มายากยากเด้นี่ ให้มายากให้ยากขาดยากขึ้น <laughs> เราว่าเสียเรามันรุ่น limited เราว่า เอ้าเสื้อตัวนี้มีสิบตัวเสื้อ พี อาร์ เสื้อดอก พี อาร์ รุ่นใหม่ นะครับผม ผู้ใดซื้อดอก พี อาร์ สี่ดอก ซื้อดอก พี อาร์ สี่ดอกแถมเสื้อ เป็นหยังคือต้องซื้อหลายแถวว่าตี มันโนแมนสันเด้เพิ่นให้มาหน่อยนะครับ เพิ่นให้มาแค่สิบตัวเองนะครับผม พี่น้องผู้ใดอยากได้เสื้อไปใส่เท่ๆคือดำแถวนะเอาเป็นตาซัง <laughs> คือวายกันนังสันมาลำนี่ ใช่สิ คือดำแถวนะ ซัง ซัง <laughs> เอ้านี่นะครับผม อ่า ซื้อดอก พี อาร์ สี่ดอกแถมเสื้อ เสื้องามงามนะครับ พี อาร์ สายลำโพงพันดุทุกพื้นที่เนี่ยสวยๆเลย นะฮะ สี่ดอกแถมเสื้อ นี่หมื่นเดียวสี่ดอกหมื่นกว่าบาท บ่แพงนะครับแต่ว่าได้เสื้อรุ่น limited ไปใส่เด้ บ้านนี้ผู้ใด คือจังข่อยมาขายเสื้อนี่แหละมื้อนี้ <laughs> ผู้ใด ผู้ใด ซื้อมาตินมานี่ นี่ซื้อมาตินไม่ว่าจะรุ่น อ่าหนึ่งหมื่นแปด บ่ว่าสิเป็นรุ่น อ่า เอ็ม เอ็กซ์ สองหมื่น แถมฟรี ข้างหน้ามาตินข้างหลังบันเทิงซาวข้างๆ บี ที เอส เนี่ย ผู้ใดซื้อตู้ บี ที เอส สี่ใบข้อยก็แถมเสื้อคือกัน ผู้ใดซื้อมาติน แอมมาตินค่อยก็ แถมเสื้อเหมือนกัน <laughs> อ่าโอเคนะครับ รายการแถมเสื้อผ่านไป บัดนี้สิพาซื้อของขายของได้บัดสวัสดีพ่อใหญ่กบซาว สวัสดีอาจารย์ สายเพชรอินเตอร์ ทางบุรีรัมย์ ทางรำไปมาสวัสดีอาจารย์ชัยนรงค์ครับ สวัสดีหมอลำวิหมอลำมือสองนะครับ หมอลำมีเราบอยู่ตัวมันอะไรสดเอง นะครับผมอ่าสำหรับเสื้อเด้อพี่น้องปองไปครับอันผู้ใดอยากได้เสื้อไปใส่นะครับมาซื้อของที่ร้านบันเทิงซาวนี่ละนะครับอยากได้เสื้อมาตินซื้อมาตินนี่ อยากได้มาตินซื้อมาตินสวยๆ ซื้อตู้เอาซื้อตู้ บี ที เอส ข่อยก็สิแถมเสื้อตัวหนึ่ง ซื้อแอมมาตินแถมเสื้อหนึ่งตัว อ่าโปรโมชั่นจากบริษัท พี อาร์ นะครับผมเสื้อ พี อาร์ นี่ก็งามๆเลยนะครับซื้อดอก พี อาร์ สี่ดอกแถมเสื้อหนึ่งตัวจัดไปตามใจของมิตรรักแฟนเพลง เอฟ เอ ซื้อ เอฟ เอ หนึ่งท่านแถมเสื้อหนึ่งตัว นะครับผมเสื้อจาก เอฟ เอ นะครับ อ่า มาที่นี่พาพี่น้องเบิ่งสินค้ามือสอง จากทางร้านบันเทิงซาวด์อำเภอเมืองมหาสารคาม ซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้ามือสองทุกชนิดมาที่นี่มาเบิง ตัวแรกจะเป็นแหลก แหลก สี่ ยู หรือเก้านิ้ว เอ บี เอส สี่ ยู หรือเก้านิ้ว หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาท หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทพี่น้องเอ๋ย ของไม่แพงเด้ของไม่อ่าบ่แม่นสิเกือบ สามพันคนตีนี่ นะครับผม อันนี้ครึ่งหนึ่งของราคาของใหม่นะจ๊ะ ไม่แตกไม่ร้าวใช้งานปกติดี ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ห้า ห้า นะครับ ติดต่อ หรือว่าพี่น้องสามารถแอดไลน์เข้ามาที่ร้านบันเทิงซาวด์อำเภอเมืองมหาสารคามได้นะจ๊ะสิพาเบิ่งสินค้ามือสอง สินค้ามือสองมีอย่างแน่ อ่าช่วงนี้ก็ ค่อนข้างจะน้อยนะครับ ค่อนข้างจะน้อยบอกเลยน้อยมาก นะครับ เป็นตู้หนึ่งคูณหนึ่งก่อนกันแล้วกัน ตู้หนึ่งคูณหนึ่งของ จี ที เอ ไม้ดีสภาพดีๆเลย เหลืออยู่สองใบนี้แหละ นะฮะ เหลืออยู่สองใบครับ ขายอยู่ใบละ พันเท่าไหร่ล่ะฮึ พันสามห้าสิบนี่ ของ จี ที เอ บ่ได้หาพ่อยังไงดิ นะครับ เป็นงานดีงานงานดีเลยแหละนะครับ ใส่ปากจรวดได้ใส่แปดฟุตแปดได้ นะฮะแล้วก็ในส่วนของตู้ของ Eurotech ใหม่ๆเลยนี่ ตู้แบรนด์ Eurotech ใหม่ๆเลย สภาพสวยๆ แทบสิบ่มีรอยเลยเด้พี่น้องนะครับ ใบนี้ สามพันสองร้อย บาท ใบนี้ สามพันสองร้อย บาทนะครับผม สนใจทักเข้ามา แอดเข้ามาแชทเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง แล้วก็ ห้า ห้า ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ห้า ห้า อาบน้ำแล้วไป <laughs> โอ้ย ข่อยลืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆไล่สดก่อน ไออาทิตย์ ซื้อเสื้อ ซื้อ บี ที เอส สองใบแถมเสื้อหมอลำหนึ่งตัวเอาคือวางสันวะ ของบันเทิงสี่ใบของหมอลำคือคือคือสีมา คือสีมาเกทับแถวอ่ะ <laughs> อ่าไอ้ว่าเสียมิกไปฝากได้บ่ได้ครับ เอามาฝากเลยครับผม อ่าสวัสดีอาจารย์จุนเมืองแสน สวัสดีอาจารย์ฤทธิพงศ์ นะครับผม อ่าแล็ก เอ บี เอส แม่งรถทัวร์มาเสียน้ำมันนี่ ทัวร์ลงแล้วทัวร์ลงแล้วที่ร้านบันเทิงซาวด์ <laughs> ข่อยบอกแล้วทัวร์สิลงข่อยวะ ทัวร์มาแต่ใส่นอนนี่เนาะ <laughs> บันเทิงซาวด์ทัวร์ลงแล้วนะครับ ตอนนี้สี่คันรถ <laughs> โอ้ยมันจะใส่ดอกเว้ย เสียงเขาหูข่อยหมดเอา อ่าแล็กหกยู แล็กหกยูของอ่า เอ็น พี อี แล็กหกยู เอ็น พี อี ใหม่ๆเลยเราซื้อไปแล้วว่าใส่ป้าป๋าเราซื้อไปแล้วว่า เราเราซื้อมาแต่ใส่บุแต่ว่าเราว่าเราบ่ใส่มันนะ นี่ไม่ไม่เลย คุณกับบ่มี นะครับ ตัวนี้พันแปดร้อยห้าสิบบาท พันแปดร้อยห้าสิบบาท นี่สภาพดีสภาพสวยเลยนะครับ เป็น rack หก ยู ลึก สิบเจ็ด นิ้ว rack หก ยู ลึก สิบเจ็ด นิ้ว สภาพสวยๆ เอ บี เอส จำๆเลย แล้วก็ สี่ ยู สี่ ยู สิบเจ็ด นิ้วข้างล่าง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับผม เมียบอยู่อารมณ์ดี โดยตรง อย่าพูด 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 <laughs> อ่าถังขาวมีตัวเอา ถังขาวพลาสติกเหนียวตกไม่แตก ใบละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท สี่ร้อยห้าสิบ บาท มี เอ็ก แอล มี เอ็ก แอล พันสองไหม เออ เดี๋ยวสิพาเบิง power power ตอนนี้ก็พอมีบ้างนะจ๊ะ อ่า power ตอนนี้นะครับ ของใหม่พี่น้องจะคิดว่าของใหม่เนี่ยสิแพงเด้นะครับ ของใหม่ที่ร้านบันเทิงซาวด์ตอนนี้ยัง เอฟ เอ เอฟ เอ เขาเจ้าขายสองหมื่นกว่าแล้วข่อยยังขายราคาเก่าอยู่พันแปดอ่าหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยหาซื้อใส่บ่ได้มาซื้อนี่หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเป็นของใหม่ เอฟ เอ สี่ Channel ของใหม่นะครับ แล้วก็มีห้าพันสอง อาร์ เอส ห้าพันสอง อาร์ เอส ตัวนี้ ขอราคาเพิ่มอีกให้เจ้าขึ้นอีก สองพัน กว่าบาทข่อยขอแค่ห้าร้อย หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนะครับ ของใหม่เดี๋ยวนี้ตกไปสองหมื่นกว่าแล้วเด้พี่น้อง สองหมื่นเท่าไหร่นี่ล่ะสองหมื่นหนึ่งพันกว่าบาทแล้วเด้นะครับ อยู่ที่ร้านยังราคาเดิมอยู่ ยังตึงราคาไว้อยู่ ท่านใดที่สนใจก็มาดูมาชม เอาของเก่ามาแลกมาเทิร์นมาเปลี่ยน มาดาว <laughs> ได้หมดนะครับ สวัสดีครับ สารคาม เจ้าหนาวบ่หัวหนาวซะเนาะเมื่อเช้านี่ซ้ำเหลือซ้ำนิ้วโป้นี่ละ <laughs> เหลือซ้ำนิ้วโป้นี่ละ <laughs> หนาวหลาย อ่า ของใหม่ พี วี พันก็มีสี่ Channel พี วี พันราคาเดิม หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ราคาเดิม หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เป็นของไมเดอร์นะครับมาที่นี่ในส่วนของมือสอง ในส่วนของมือสองยังมีหลายดังเช่นดังเดิมนะครับ พี่น้องสนใจตัวใดเกี่ยวเขาแล้ว เอาเขาไปขาย ขายเขาแล้วมาซื้อแอมไปใส่การใส่งานนะครับ โอ้ยทัวร์ลงข่อยข่อยละว่าเป็นตะยูเว้ยมันละอื้ออื้ออื้ออยู่ในหู ทัวร์ลงเหมือนทัวร์ลงหน้าร้านเลยนะครับ <laughs> สี่คันไปใส่บูคันหนึ่งไม่มีหมองจอด <laughs> ทัวร์ลงข่อยจนไม่มีหมองจอดเลย มีเวลาจะไปอุดหนุน สวัสดีป๋าจักรภพสุมมาสวัสดีเสียตักพระรานชัย เอาเอาเอาหยังเอก <laughs> เสียเอาหยังเสียตัก เออเอาเข้ามาเด้อมีกันนะเสียเอาอยู่ จัดไปสี่คูณสี่ตามงบได้ตัวครับ ได้ครับ ผมจะว่าให้ฟังคันพี่น้องงบหน่อยเนาะคันว่าอยากไปออกงานนี่ มิกตัวนี้ราคาไม่แพง เดี๋ยวก็จะมาบอกสู่ฟังนี่ ของไม่เจ็ดพันเก้าร้อยบาทเจ็ดพันเก้าร้อยบาท มีคอร์สในตัว สามารถขับชุดสี่คูณสี่ได้นี่ มาฟังมาเบิงมาเทียดเอานะครับ มาเทียดเอาตัวนี้ดังดีดีไปที่นี่ข่อยว่าได้ไล่สดโดนหลายข่อยเราเป็นยังไงบุข่อยเราเป็นขมุกขมัวยังไงบุ เอ็ก แอร์ สิบแปด เอ็ก แอร์ สิบแปด เหลืออยู่ตัวเดียวของแท้บูเช่ด้วยนี่ นี่แท้บูเช่หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยของแท้บูเช่ใส่ดีดี ดังดีดีคันปั๊บเป็น <laughs> คันปั๊บบ่เป็นก็ดังบ่ดี <laughs> อ่ะหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยครับ อ่า เอ็ก แอล สี่ห้าศูนย์ ตอนนี้สภาพสวย เอ็ก แอล สี่ห้าศูนย์ สภาพสวย หูยังใสปิ๊ง ไม่มีกระหนิมเลย สามพัน บาท สามพัน บาท เอาไปครับ เสียงแหลมเข้าไปครับ เสียงกลาง เอาไปครับ มอนิเตอร์ ได้ดีดี ให้ส่งอยู่บ่ครับ หรือมาเอาเอง ส่งตัว เอา ราคาส่งตัวเนาะหกพันไหมหกพันบ่ส่งยังไงเป็นตาสั่งไง ซีสองพันสองราคาพิเศษครับ ตัวนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเด้อนะครับ ราคาอ่าที่ สามพันก็มีที่ สามพัน หกพันเก้าร้อย ครับ อ่า พี่น้องคอยว่ามาเบิ่งเอาก็ได้นะครับ มาเบิ่งเอาอยู่ด้านเครื่องเศร้านี่ล่ะ ที เอ็กซ์ สามพันหก ถึกถึก หกพันเก้าร้อย ตัวนี้ หกพันเก้าร้อย บาท ที เอ็กซ์ สามพันหก นี่โปรโมชั่นดี ช่วงนี้ขายยากก็ขายรถแล้วเพราะได้เขาจะขายเด้เขาจะขายไหม <laughs> เอส ซี ไอ อี สี่ Channel เพิ่นมัดจำแล้วครับ อาจารย์บอย อาจารย์บอยเจริญศรีเพิ่นมัดจำไว้แล้วนะครับผม สวัสดี ห้าสิบเก้า ท่านนะครับ เข้ามา อ่า สิบ เอ็กซ์ กับมี่นะครับ แล้วก็ Entec ไฟเขียว Entec ไฟเขียวแท่นละ ห้าพันเก้าร้อย แท่นละ ห้าพันเก้าร้อย Eurotech นี่สำหรับผู้ใดที่หาแอมขับเบสแอมขับเบส channel ละสอง channel ละสองราคาไม่สูงเลย หกพันแปดร้อย บาท ไลฟ์สดนี้ขอในราคา หกพันห้าร้อย ครับ หกพันห้าร้อย เอาไปครับเบส channel ละสองเบสสิบแปดนิ้วนะครับผมใส่ในแน่นตึงๆเลยนะฮะผู้ใดสนใจลอง search หาข้อมูลใน Google เบิงลอง search หาใน Google เบิงว่าสเปคตัวนี้สเปคแฮงอีหลีนะครับ สเปคแฮงแล้วก็สามารถขับได้ดีเลยทีเดียวเชียวนะฮะมาที่นี่มาเบิ่ง เอฟ เอ มันเนี่ย เอฟ เอ กับไลน์เด้ เอฟ เอ มีมือสองอยู่หกแท่นพุ่นนะ เอฟ เอ สามพันแปด อย่างน้อมันเนาะ เอฟ เอ สามพันแปด เอฟ เอ สามพันแปด ตัวนี้ขาย มีหลายราคาขายตามสภาพ ตั้งแต่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ก็มีนะฮะ แล้วก็มี C C Channel ดี สี่ เอ็กซ์ ที ตัวนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท แล้วก็ ห้าพันสองร้อย นี่ เอฟ เอ ห้าพันสองร้อย หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย ราคาพิเศษ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย อ่า มีทั้งโฟน มีทั้ง เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผม มีทั้งโฟนทั้ง เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัว เอฟ เอ ห้าพันสองร้อย นะครับ สนใจทักแชทอะไรเข้ามาหาบันเทิง คอมเมนต์ไหนที่คอมเมนต์มาแล้วไม่ได้เห็น ไม่ได้ตอบ ไม่ได้พาดูก็อย่าว่ากันเด้อนะครับผม สิพาพี่น้องเบิ่งเฉพาะตัวเด็ดๆ ตัวดังๆ ตัวดีๆ ตัวใหม่ๆ <laughs> ยูโรเทคตัวนี้ ถามมาหลายหลายหลายแล้วก็หลาย ถามแล้วก็ถามอีก ซอแล้วก็ซออีก ปิ้นบับปิ้นเบิงปิ้นเบิงซูแนว บัดสุดท้ายว่าปลายทางไหมครับพะนะ มาศูนย์แท้เนาะวะ มาว่าให้ศูนย์แท้ คุยอยู่เครื่องมือถามปลายทางพะนะวะ อันนี้ไม่มีปลายทางนะ สี่พันห้า สี่พันห้ามาเอาเลย สี่พันห้ามาเอาเลยของยูโรเทค ชาแนลละ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ เอาไปครับเสียงกลางไปครับมอนิเตอร์ดังดีนะครับ ดังดี ดังเสียงดี เสียงแจ่ม เสียงใส เห็นตัวใด พี่น้องเห็นตัวใดบ่ได้เว่าถึงกะแคปหน้าจอทักมากันแล้วกันนะครับ เพราะว่าทาง Facebook หรือว่าทาง YouTube นะครับผม ท่าดา ท่าดาโปรสิบห้า สิบห้าโปรสิบห้าจุดห้านี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะจ๊ะ สนใจก็ทักแชทแอดไลน์เข้ามาหาบันเทิง เบอร์ ศูนย์แปดห้า ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สองสองห้าห้า เด้อพี่น้องเด้อ ไอ้ออนไอ้เพราะว่ามีตัวมีควันนะเบิ่งกันนะ เอาไปไปไปแกะตัวข้างในอ่ะมาบ้างนะ เดี๋ยวเสียเพิ่นเบิ่ง ผมได้เพราะว่ามีได้เพราะว่ามีตัวหนึ่งมา ซึ่งบ่บ่ตัวตัวที่แกะบ่ต้องเอาพลาสติกไหมข้างในพุ่นเอ่อผมได้ตัวหนึ่งมาเนี่ยตัวนี้ล่ะ อยากให้พี่น้องเอาไปใส่ซะเหลือเกินสำหรับผู้ใดที่รับงานอีเวนต์ รับงานเอ่อเปิดน้ำบาน รับงานคาราโอเกะนะครับผม อยู่ข้างในสำหรับตัวนี้เหมาะเลยนะครับผม เพราะว่าอย่างเพราะว่ามีคอร์สในตัว มีเอฟเฟกต์มีสามออกคนเด้นะครับ มีสองมีอ่าใส่สองออก แต่ว่าออกที่สามนี่ก็สิเป็นเอฟเฟกต์นะครับผม ออกที่สามจะเป็นเอฟเฟกต์มี อี คิว นี่ อี คิว ขอบไม้อย่างสวย เอาไปว่างคุณได้ ตัวนี้เดี๋ยวให้เพิ่นกำลังเพิ่นสิแกะตัวไม้ให้เบิ่งกำลังสิแกะตัวไม้ให้เบิ่งแล้วก็ mix ครับ mix ถูกถูก mix ถูกถูกๆสำหรับพ่อค้าแม่ขายอยากเอาไปค้าขายไงมืออยากเอาไปต่อกำไร ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทหน้าร้าน หลังร้านมีราคาพิเศษ ราคาส่ง โอ้ย อยากได้รถทัวร์เด้มาลงกูขากันเนาะรถทัวร์เลย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ โปรพัท เอ็กซ์ สี่ โอ้ ไปแล้วทัวร์ไปแล้วทัวร์ไปแล้วทัวร์ไปแล้วโอ้รถทัวร์บลงไปแล้วแบบนี้ โอ้ยสบายหูเถอะโปรพัท เอ็กซ์ สี่ เอาไปใส่รถทัวร์ก็ได้นี่ เนี่ยยังว่าไปอีกอยู่ เอาไปใส่รถตู้รถทัวร์เอาไปใส่งานน้อยๆล่องอยู่บ้านก็ได้ ไปใส่ร้านอาหารก็ได้เป็นเอฟเฟกต์แท้บลูทูธอย่างดีนะครับผมมีหม้อแปลงให้ ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเป็นสินค้าใหม่ ย้ำว่าเป็นสินค้าใหม่นะครับผม ย้ำว่าเป็นสินค้าใหม่อย่าเพิ่งโทรมาเด้อพี่น้องแมวพี่แนวม่องข่อยกำลังไลฟ์สดอยู่สีโอนก็คือบ่โอนโลดเนาะใช่ล่ะโทรศัพท์ข่อยอยู่ใช่ล่ะอยากออกไลฟ์สดบ่เหรอฮัลโหลครับ อันไหนวะครับ
ผมผมโอนเงินไปให้แล้วครับ
ครับครับ เดี๋ยวถ่ายรูปให้เบิ่งเด้อผมไลฟ์สดอยู่
ครับครับ
นี่ครับตัวนี้ <coughs> ตัวนี้เจ็ดพันเก้าร้อยบาท นี่เบิ่งงามบ่เจ้าว่าพอเฮ็ดคลิปลงแล้วล่ะเมื่อวานนี่ แต่ว่าบ่ได้อธิบาย เมื่อวานไม่ได้อธิบายเอาแต่เพลงอธิบายอย่างเดียว มี อี คิว ครับ อี คิว สอง สองฝั่งนี่สามารถปรับแต่ง อี คิว ได้นะครับ แล้วก็อ่าในส่วนของในส่วนของพวกลูกเล่นต่างๆนะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างจะครบ แล้วก็มีกรุ๊ปแยก เป็นกรุ๊ปแยก มีสี่กรุ๊ปนะครับผม แล้วก็อ่าออกออกออกหนึ่งเอาให้ไมค์ร้อง ออกสองเอาให้ดนตรี ออกสามเป็นเอฟเฟกต์ก็ได้นะครับ ตัวนี้ดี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 แล้วก็คอร์สมีคอร์สในตัว นี่ตัดเบสเบสสอง channel นี่นะครับอ่ากดให้เป็นเบสแล้วก็ใช้สอง channel นี้นะครับ ตัดเบสพระอาจารย์มาเพิ่นมาฟังเมื่อวานนี่โอ้ยมากหลายมากหลายนี่นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นกลางแหลมนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกลางแหลม ฝั่งนี้เป็นเบสเนาะนะครับ ชุดสองคูณสองชุดสี่คูณสี่สำหรับพี่น้องเอาไปใส่ตัวนี้คุ้มเลย ตัวเดียวคุ้มเลยยกไปตัวเดียวไม่ต้องเอาอะไรไปอีกนะครับ ก็มีไมค์เข้าไป มีสายเปิดเพลงเข้าไปร้องคาราโอเกะได้ตึมๆเลย หรือว่าผู้ใดอยากไปจัดชุดก็ดีนะครับ สวัสดีอาจารย์บุญชัย ไอ้เทิงภาคเอียงเลยทางกากามหนาวไหมโอ้ย <laughs> คือขอนแก่นไหมคืออยู่ใกล้กันอยู่วะ <laughs> หนาวแล้วเนาะมื้อเช้านี่หนาวยังวะเดี๋ยวซ้ำโป้มือนี่ล่ะ <laughs> โอ้ยหนาวหลายตื่นขึ้นมาแม่งคำเมืองเจ้าของว่าสิเหี่ยว <laughs> เดี๋ยวซ้ำโป้มือ <laughs> มีมิกดิจิตอลบอกครับ มี เอ็กซ์ แอล สิบแปด ตัวหนึ่งครับอาจารย์ มี เอ็กซ์ แอล สิบแปด อยู่หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้นะครับพอใส่ลองกันโอ้อ้าวตัวนี้ขอบไม้อย่างดีเลยนะครับ เป็นขอบไม้ดิเป็นโอ้ยอย่างที่ครับก็อ่าคลาสสิกบักคักเลยนะครับ ตัวนี้สวยเลย สวยเลยบอกเลยคุ้มค่าราคาเงิน เป็นเอฟเฟกต์แท้มีบลูทูธเล่น ยู เอส บี ได้ คุณนะเฮ้ยจะไปหาใส่ครบปะนี่ มีคอมในตัวด้วยนี่ มีคอมในตัวเด้ นี่ ห้องลงไป แหกปากลงไป กดคอมไปแหกลงไปปาก <laughs> อ้าวตัวนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ สนใจทักแชทแอดไลน์เข้ามาหาบันเทิงเนาะนะครับสำหรับสินค้าให้พี่น้องเมืองซ้ำนี่ก่อนให้พี่น้องเมืองซ้ำนี่ก่อนนะครับบ่ได้ไล่ดนเพิ่นเลยสิว่าอันบ่คิดฮอดกันเพิ่นเลยสิว่า โอ้ยเทิงคือบ่ไล่สดให้เบิ่งเนี่ยพะนาวาไปใส่กระไดเอ้ามาที่นี่เสียเด้อเสียเสียเสียสำหรับผู้ใดที่ผู้ใดที่ฮอตเข้ามา เสื้อ เอฟ เอ แจกฟรีเมื่อซื้อ แอม เอฟ เอ หนึ่งตัว นี่ ซื้อ แอม เอฟ เอ รุ่นไหนก็ได้ของใหม่หนึ่งตัว แถมเสื้อจากโรงงานเขาให้มาแบบนี้นะจ๊ะ เสื้อของโปรพัทสี่ดอก แถมเสื้อหนึ่งตัวสี่ดอกแถมเสื้อหนึ่งตัว ทางโรงงานให้มาจำกัดแค่สิบตัวเท่านั้น แค่สิบตัวเท่านั้นนะครับผมอ่าสีเหลืองมาเห็ดมาเป็นตะเอาไปแจกพระอาจารย์ดีท่านี้ไหม <laughs> พระอาจารย์มาพระอาจารย์มาลังบางองค์ก็ว่า อันซื้อของแล้วก็เอาเสียให้น้ำในเปียงพะนะวะคือว่าให้เสียพะนะห่วยสร้างว่าเถอะสนุก <laughs> จังไหนล่ะ <laughs> นี่ตัวนี้เป็นตะเอาเนี่ยนี่เป็นตะคืออยู่นี่สีเหลืองนี่ <laughs> บาปซะละ <laughs> เอ้ามาเตียนเสียมาเตียนซื้อแอมมาติน รุ่นหมื่นแปดรุ่นสองหมื่นแถมเสื้อหนึ่งตัว ซื้อตู้ บี ที เอส ซื้อตู้ บี ที เอส สี่ใบแถมเสื้อหนึ่งตัว นี่บันนี้หมอลำวีผ่านว่า ซื้อ บี ที เอส สองใบแถมแถมเสื้อหมอลำวีพะนะ เดี๋ยวหาก่อนเบิ่งตัวอย่างก่อนเพิ่นเฮ็ดมาขายเพิ่นขายบ่ออกเพิ่นเลยสิแถม เพิ่นเฮ็ดเสียมาเพิ่นว่าสิมาขายเพิ่นขายบ่เพิ่นเลยสิแถมเนี่ยบัด ซื้อตู้ บี ที เอส สองใบ บี ที เอส เด้อตู้เบียดเด้อ บี ที เอส อย่าไปหลงเด้ผู้ลางคนซื้อตู้มอนิเตอร์ซื้อ ตู้ พี เอส เพิ่นสิอยากได้เสียบ่แม่นเด้ ซื้อตู้ บี ที เอส สองใบหมอลำวิแจกเสื้อหนึ่งตัวสนใจทักแชทแอดไลน์เข้ามาหาหมอลำวินะจ๊ะนี่ สิปีใหม่แล้วหาเสียเกี่ยวกับเครื่องเสียงงามๆไปใส่ผู้บ่าวผู้สาวผู้สาวเห็นผู้สาวก็จับ ผู้บ่าวเห็นผู้บ่าวก็มักตัวนะครับผมโอเคนะครับขอบคุณสวัสดี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณที่เขามาเบิงเด้อนะครับจังใดกะผู้ใดมาบ่ท่านกับเบิงย้อนหลังนะจ๊ะเดี๋ยวจะเอาไว้ไว้นี่ล่ะสิบ่ลบนะครับสำหรับสำหรับไลฟ์สด เดี๋ยวโอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ ร้านบันเทิงซาวอยู่อำเภอเมืองมหาสารคามฝากไว้ในเด้อนะครับงานหน่อยอัน อยากซื้ออยากแลกอยากเปลี่ยนอยากขายแต่เข้ามาหาบันเทิงนะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีข่อยขั้นจ้ะข่อยแตก ข่อยอาบน้ำอุ่นไหลข่อยแตก <laughs> โอเคขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม